ลับตาเบาๆพอสบายสบาย ำใจของเราให้เบิกบานให้แจ่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผองใสไร้กังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะแล้วก็หยุดใจนิ่งๆไปที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดกลางท้องของเรา เนือสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะหยุดนิ่งนิ่งนุ่มนุ่มละมุนละไมยอย่างสบายสบายจะตรึกนึกถึงดวงใสหรือองค์พระสใสใสอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ หรือจะไม่นึกเป็นภาพเดอใจวางหยุดนิ่งเฉยๆภายในกลางกายก็ได้นะจ๊ะอย่างได้อย่างหนึ่งในสองอย่างที่จะเป็นภาพหรือไม่มีภาพก็ได้ทั้งสิน้นเพราะวัตถุประสงค์เราต้องการให้ใจนิ่ง นิ่งนุ่มละมุนล,ละไมสบายนี่คือวัตถุประสงค์เราถนัดอย่างไหนเราก็เอาอย่างนั้นทำอย่างนั้นนะจ๊ะนี่เป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับชีวิตทีเดียวเมื่อชีวิตตัดสินกันที่บุญที่บาป ไม่ใช่เรื่องรวยหรือจนหล่อหรือสวยขี้เลสูงต่ำดำขาวไม่ได้ตัดสินใจกันอย่างนั้นตอนสุดท้ายของชีวิตตัดสินกันที่ใสกระหม่องของใจเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้มันถูกหลักวิชาเพราะความรู้นี้ เป็นความรู้ที่ได้มาจากผู้บริสุทธิ์หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะแล้วคือพระสัมมาสัมพุทธเจา้าเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำตามคำสั่งสอนของท่านใจหยุดนี่แหละมันถึงจะบริสุทธิ์ถึงจะใสสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ เราต้องมันฝึกฝนอบรมใจของเราในทุกๆก,กิจกรรมที่เราทำไม่ว่าจะเรียนหนังสือจะทำมาหากินจะคลองเรือนหรือจะทำภารากิจอะไรก็ตามก็ทำไปเถอะแต่ก็จะต้องฝึกใจให้มันหยุดให้มันนิ่งให้เข้าถึงพรระตัตนตรัยในตัวของเราให้ได้ ชีวิตก็จะได้มีหลักมีหลักของชีวิตที่เราจะใช้ในการดำเนินชีวิตต่อไปจนกว่าจะหมดลมนั่นแหละเมื่อเขาถึงพระรัตนตรัยในตัวของเราได้ใจก็จะมีความสุข จะมีป้อมมีค่ายเหมือนมีหลุมหลบภัยอะไรอยู่ในตัวเพราะว่าพื้นฐานชีวิตนั่นแหะมันมีภัยทั้งสิ้นมีทุกข์มีภัยโดยรอบนั่นแหะมีเรื่องที่จะทำให้เราไม่สบายใจได้ตลอดเวลาหรือทำให้เราพลาดพลั้งได้ตลอดเวลาเหมือนกันเพราะฉะนั้นพระรัตนตรัยในตัวนี่แหละจะเป็นหลัก ของชีวิตเป็นป้อมเป็นค่ายเป็นหลมหลบภัยของเราให้เราได้มีความอบอุ่นใจมั่นใจดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องพยายามให้ความสำคัญต่อการปฏิบัติธรรมต่อการฝุกใจให้มากๆในลุกนาะควบคู่กับชีวิตประจำวัน ที่เรามีกิจกรรมอะไรกันต่างๆอย่างนั้นแหละข้างนอกเคลื่อนไหวแต่ข้างในต้องหยุดนิ่งคือต้องให้เห็นองค์พระชัดใสจำกระจ่างให้ได้ตลอดเวลาไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนทำอะไรก็ตามจะหลับตาจะลืมตาหกขเมนตีลังกาอย่างไรเนะี่ย ก็ต้องให้เห็นพระในตัวเห็นพระธรรมกายในตัวที่ชัดใสจ่าเหมือนผู้มีบุญในการก่อนเจนทันนา,นาถาบินิกาเศรษฐีและมหาอุบาสิกาวิสาขาเป็นต้นที่ทำธุรกิจกับจิตใจนะไปด้วยกันแล้วก็ผู้ที่ เห็นอย่างท่านเป็นอย่างท่านก็มีเยอะในสมัยโน้นสมัยพุทธกาลแต่ก็ไม่ไดเอามากล่าวถึงเพราะว่าท่านทั้งสองนั่นเป็นกำลังสำคัญของระศาสนาที่เด่นชัดที่สุดเพราะตั้งความปรารถนามาดังนั้นจึงต้องยกเอาท่านเป็นแบบเป็นต้นบุญต้นแบบ แต่ที่จริงที่ทำอย่างท่านคือเอาธุรกิจหรืเรอเศรษฐกิจกระจายไปได้วยกันมีอยู่เยอะในสมัยนั้นนั่นคือชีวิตของผู้ที่ดำเนินได้ถูกต้องดำเนินชีวิตได้ถูกต้องคาดใจาว่าอะไรเป็นเรื่องรักอะไรเป็นเรื่องรองลงมาแต่ก็ต้องทำไปควบคู่กันไป ในสมัยนั้นผู้มีบุญที่เป็นบัณฑิตนักปราชญ์ในการก่อนก็ททำอย่างนั้นเป็นเนติแบบแผนมาถึงพวกเรานี่แหละเพราะฉะนั้นเราก็ต้องยึดท่านเป็นต้นแบบที่จะดำเนินชีวิตในปัจจุบันนี้ให้ได้และการกระทําอย่างนี้เนี่ยมันไม่จะมาตกยุคตกสมัยพนสมัยไปแล้วก็ไม่ใช่ แต่ว่ายังอยู่ในสมัยเสมอในการที่จะมีพระรัตนตรัยเท่านั้นที่เป็นที่พึ่งคือพระรัตนตรัยในตัวนะจ๊ะเพราะฉะนั้นต้องมันศึกษาฝึกฝนอบรมใจของเราให้ได้อย่าไปท้ออย่าไปทอดทิ้งความเพียรทํามันไปทุกวันแม้ว่าในช่วงนี้ เราอาจจะมีความรู้สึกว่าผลของการปฏินนบัติมันยังไม่เกิดขึ้นชัดเจนคือยังเข้าไปถึงพรระัฒนาใยในตัวหรือยังมืดมัวอยู่อย่างนั้นก็อย่าไปวิตกกังวลเพราะทุกครั้งที่เรานั่งหลับตาฝึกใจให้หยุดนิ่งแม้แสงสว่างยังไม่เกิด หรือสุขสมาธิยังไม่ได้ภาพต่างๆย,ยังไม่มีมาให้เราดูก็ตามก็ไม่ได้แปลว่าเราฝึกแล้วไม่ก้าวหน้าหรือไม่ได้อะไรเลยซึ่งเรามักจะใช้คำนี้กันอย่างผิดๆว่าเราไม่ได้อะไรเลยหรือไม่ก้าวหน้ามันเป็นความก้าวหน้าและสิ่งที่เราได้อย่างที่เราไม่รู้ตัวไม่ชัดเจนเหมือนเราปลูกต้นไม้ ลดน้ำพรวนดินไปลดน้ำกันทุกวันวันละกระป๋องแล้วมองไม่หอ,อกเราก็าต้นไมนะ้มันจเจริญเติบโตอยู่ทุกวันนะ่ะจากผลการลดน้ำของเรานะแล้วแล้วมองไม่ออกว่ามันโตขึ้นวันลนะกี่มิลกี่เซนแต่แล้วเมื่อเราลดไปเรื่อยๆสักวันหนึ่งเนะี่ยมันก็จะ มีดอกมีผลให้เราได้ชื่นชมสิ่งที่เราทำแล้วไม่มีผลไปไม่ม,มีแต่ทุกอย่างมันก็ต้องมีเวลาของมันเวลาของมันที่มันจะส่งผลให้กับเราการปฏิบัติธรรมนก็เช่นเดียวกันนะลุกนะมันก็จะมีเวลาสว่างของเขา เมื่อระบมอินทรีย์ของเราเนี่ยให้มันแก่กล้าขึ้นไปทุกๆวันโดยการหมัน่นเจริญสมาธิภาวนามันมืดวันนี้แต่ว่าไม่ได้หมายถึงว่าจะมืดตลอดการเหมือนความมืดในยามราตรีเนี่ยมันก็มีเพียง12ชั่วโมงมันก็ไม่ได้มืดไปถึง 13, บสามชั่วโมงอะไรอย่างนั้น หรือมืดตลอดการก็ไม่ใช่มันก็มีเวลาสว่างของมันเหมือนกันเมื่อมันถึงเวลาแต่เราคิดอย่างนี้ว่ายิ่งมืดก็ยิ่งดึกยิ่งดึกก็ยิ่งใกลสว่างจะได้มีกำลังใจแต่ตอนนี้ทำความเข้าใจก่อนว่าไอ้ที่ว่าไม่มีผลหรือไม่ได้อะไรเลยนั่นนะไม่จริง สมาธิจะค่อยๆก่อตัวขึ้นทีละเล็กทีละน้อยอย่างที่เราไม่รู้สึกตัวนึกไม่ออกไม่ชัดเจนแต่ว่าเมื่อถึงวันเวลาแล้วมันก็ให้ได้ผลเป็นรางวัลสำหรับผู้ทำความเพียรคือใจมันก็จะค่อยๆโลง่งค่อยๆโปรง่งค่อยๆเบา สบายตัวก็จะขยายออกไปจนกระทั่งไรน้ำหนักไรตัวตนตกศูนย์ไปเดี๋ยวมันก็เป็นขั้นตอนของสมาธิตกศูนย์ดวงธรรมเกิดกายภายในเกิดเราตามเห็นกายภายในก็ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เข้าถึงพระรัตนตรยนัยในตัวเองนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้นั่งไปเรื่อยๆเ,เหมือนเรานั่งรถไฟที่จะไปที่หมายรถไฟเนี่ยเสียงมันก็บอกอยู่แล้วถึงกระช่างไม่ถึงกระช่างก็นั่งก็เรื่อยไปสุดท้ายก็ไปถึงปลายทางจนได้เราก็ต้องนั่งเรื่อยไปไอ้ทาให้มันได้อย่างสม่าเสมอทุกวัน ยาขาดแลยแม้แต่เพียงวันเดียวไม่ว่าเราจะทำงานหนักจะเหน็ดเหนื่อยหรือนอนดึกก่อนนอนเราก็ต้องนั่งธรรมะหรือจัดสรรเวลาทำการบ้านที่มอบหมายเอาไว้ให้นั่นแหละสิ่งนั้นก็จะค่อยๆสั่งสมไปสั่งสมบุญสั่งสมบารมีอินทสียงเราก็ถูก บ่มให้มันสุกมันงอมขึ้นมาถ้าเป็นการเรียนหนังสือมึงก็เราค่อยๆเก็บคะแนนไปเรื่อยๆสั่งสมไปเรื่อยๆเดี๋ยวบุญของเรามันก็มาขึ้นมาเองกันแหละก็ถึงขีดถึงข่าวมันก็พลึบขึ้นมาเป็นรางวัลในกับเราในสมัยพุทธกาลก็มีอย่างนี้ แม้จะผู้ทีดไกลยิดพระผู้มีพระภาคเจ้าทั้งเป็นนักบวชก็มีทั้งเป็นฆราวาสฆราหัสนี่ก็มีเหมือนกันที่ว่ากว่าจะเข้าถึงธรรมก็มีระยะเวลาเขาเหมือนกันบางคนก็เร็วบางคนก็ช้าขึ้นอยู่กับการสั่งสมบุญบรมีข้ามชาติมาถ้าเราทำมามากขยันมามากชาติในการทำความเบียน สั่งสมบุญมาเยอะสิ่งที่ยากในการก่อนมันก็มาง่ายในตอนนี้พอฟังทำไม่กีคำกันนั้นเองก็บรรลุแล้วมันสว่างแล้วเข้าถึงวรรนาตรัยในตัวแล้วไอ้ที่ยากของเราในปัจจุบันก็เพราะไอ้ขี้เกียจในอดีตนั่นแหละไม่ได้ตั้งใจทำกันจริงๆอย่างจัง เพราะฉะนั้นมันก็เลยมายากชาตินี้แต่ไม่ยากก็ยากไม่มากมันก็ยากขอสู้เพราะ,ะนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องไปรู้ว่าเมื่อไหร่เราจะเห็นถ้าจะถามคํานี้ก็ตอบได้ว่าเมื่อหยุดเนี่ยเราถึงจะเห็นที่เราอยากจะเห็นเมื่อไหร่มก็แล้วแต่เราแต่หยุดตอนนี้มันก็เห็นตอนนี้ ้หยุดพรุ่งนี้มันก็เลื่อนไปอีกวันหนึ่งถ้าหยุดอาทิตย์หน้าเขาเลื่อนไปอีกหนึ่งอาทิตย์ถ้าทำ,ทำหยุดหยุดก็อีกนานถ้าทำไม่หยุดแล้วมันก็เร็วหน่อยเดี๋ยวความหยุดเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นกับเรานะลูกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปท้อให้ทำความเพียงกันต่อไปให้มันสม่ำเสมอ ล้นี่คือกรณียกิจเป็นกิจที่แท้จริงและผู้ภาษาจะบ้ากว่าเป็นงานที่แท้จริงของชีวิตหนึ่งที่ได้กเกิดมาเป็นมนุษย์มาพบพระพุทธศาสนาเนี่ยแม้ไม่พบก็ตามชีวิตหนึ่งที่เกิดมาก็เพื่อการนี้แต่ถ้าพบพระพุทธศาสนาก็รู้เรื่องเร็วแต่ทำไมพบพระพุทธศาสนามันก็รู้เรื่องช้า พราวว่าไม่มีใครจะมาสอนกันเรื่องเหล่านี่มักจะสอนว่าตายแล้วศูนม์บังหรือตายแล้วไปสวรรค์บังถ้าเชื่ออย่างนั้นอย่างนี้ก็จะไปสวรรค์แล้วก็เป็นสวรรค์ที่นิรันดรคล้ายๆนิพพานของเรานั่นแหละแต่ความจริงชีวิตมันไม่ง่ายอย่างนั้นเพราะว่ายัางมีกิเลสกันอยู่จู่ๆจ,จ,จะไปนิพพานจะไปสวรรค์ นิรันดรเลยแล้วมันไม่ได้มันต้องขจัดเชื้อแห่งการที่ทําให้เวียนว่ายแต่เกิดให้มันหมดไปซะก่อนมันถึงจะไม่เกิดก็คือการทําพระรนิพพานนี้แจ้งนั่นเองแหละหรือถ้าจะย่นระยะเวลาในการเกิดก็ต้องทำพระรัตนตรัยให้มันแจ้งให้มันแจ่มแจ้งคือท่านมีอยู่ในตัวเรานี่แหละแต่ถูกความมืดมันบดบงัง มืดด้วยนิวรณนี่แหละเป็นเครื่องกันให้มันมืดเพราะนั้นเราจำง่ายว่าถ้าจะให้สว่างก็ต้องหยุดก็ต้องนิ่งฝึกใจไปเรื่อยอย่างสบายๆในความเบิกบานสนุกสนานเหมือนคนที่เ็สนุกกับการทำงานสนุกกับการเรียนสนุกกับการเร่น หรือสนุกกับการดูการละเล่นเพลิดเพลินในสิ่งที่ตัวชอบอะไรอย่างนั้นตั้งมีความสุขสนุกสนานต่อการเจริญภาวนาสิ่งที่ยากมันก็จะง่ายสิ่งที่ง่ายมันก็ง่ายมากเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแหละเป็นแสนง่ายล้านง่ายกันไปมันมีสิ่งที่มาบดบงังดวงใจของเราเนี่ยมันมืดเพราะฉะนั้น ทุกอย่างจะเป็นความลับของชีวิตที่ทําให้เราไม่รู้เรื่องเลยไอ้ไม่รู้เรื่องเลยในภาษาธรรมะเขาเรียกว่าอาวิชชานะไม่มีความรู้เรื่องราวเหล่านี้เลยมันมาบดบงนนนังกันหนาแน่นทั้งหุ้มทั้งเคลือบทั้งเอ,อบิบอาบซึมซาบปนเป็นโซนซ้อนลอยใส่บังคับในธาตุในธรรมในเห็นในจำในคิดในรู้บังคับกันหนาแน่นมองไม่เห็นเลย เราก็ไม่รู้เนหะมือนเราอยู่ในที่มืดโดนผูกตาเนี่ยอยู่ในที่มืดมดิเป็นเวลาย,ยาวนานเราไม่รู้หลักแล้วดวงตาที่ผูกแถมบอดซะอีกคนตาบอดถูกผูกตาเอาไว้ในที่มืดไม่รู้อะไรเลยเนะี่ยอวิชชาที่เขาเข้ามาบังคับเหมือนกันมันแน่แน่นมากหลายชั้นมันไม่ใช่แค่สามชั้นอย่างที่เด็กเล่าเอาไวนะ้แต่ว่ามันนับชั้นกันไม่ทวน สิ่งเหล่านี้ก็เลยเป็นความลับของชีวิตจนกว่าเมื่มอไหรเราทำความสว่างให้มันเกิดขึ้นในใจของเราโดยการหยุดการนิ่งสิ่งเหล่านี้มันก็ถูกเปิดเผยออกมา,มาว่าหลายใจเราติดติดศูนย์กลางกายมันติดกาวอย่างดีเนะี่ยติดไ้กั้กลางกายความสว่างมันก็จะเจิดจ้า ยิ่งแต่เกิดถึงพระธรรมกายพระรัตนตรัยในตัวมันก็จะยิ่งเจิดจ้าเพิ่มขึ้นมากไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นอัน,นิสงส์ของการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันมีเยอะนะลูกนะดังนั้นอย่าไปขี้เกียจนั่งอย่าไปท้อว่าเออวันนี้นั่งไม่ได้ผลเลกิกเถอะเอาไว้ขยันเมื่อไรก็มามานั่งต่อเราจะมานั่งตามอารมณ์อย่างนี้นั่น,นไม่เหมาะ มันต้องให้มันเป็นกิจวัตรเมื่อเราอาบน้ําล้างหน้าแปลงฟันไม่ต้องมีใครมาเตือนเราไปถึงเวลาเราก็ทํากิจวัตนั้นภาวนาเนี่ยจึงเป็นกิจสําคัญยิ่งกว่าอันนั้นซะอีกยิ่งกว่าอาบน้ําล้างหน้าแปลงฟัน,น,นเราก็จะต้องทําให้มันสม่ำเสมอให้มันติดเป็นนิสัยเป็นอัธยาศัยเป็นจริตอัธยาศัยจึงจะทาเป็นขันธสันดานนั่นแหละ มันติดกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอย่าไปทำตามอารมณ์นะลูกนะต้องคุมอารมณ์ให้ได้อย่าไปตามมันควบคุมมันให้ได้แล้วเมื่อไหร่เราถึงจุดที่ความสว่างเกิดตอนนั้นแหละเมื่อเราได้สุขของสมาธิที่เกิดขึ้นความรู้สึกว่าทำตามอารมณ์นั้นเบื่บอๆอยากๆกนั่นแหะ ก็มีอารมณ์กันั่งไ่มีอารมณ์ก็เป็นั่งก็จะหมดไปเราจะมีความสุขสนุกสนานกับการทำภาวนาและจากการที่เข้าถึงพระรัตาตรัยในตัวเนะี่ยยังมีสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้กันอีกเยอะเลยเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องภพภูมิต่างๆเรื่องภพภูมิสามสิบเอ็ดภูมินยะกามาภพอรูปภพอรูปภพ มีพานปรบสามโลกกันอะไรต่างๆเหล่านั้นมันยังมีสิ่งที่ต้องเรียนรู้กันอีกเยอะซึ่งมันคุ้มกับการที่จะลงทุนปฏิบัติธรรมฝึกใจให้หยุดให้นิ่งไม่มีวิชาใดหรือศาสตร์ใดในโลกที่จะทำให้เราแจ่มแจ้งและหายสงสัยมันไม่มีเลย คือศาสตร์แห่งความรู้ของท่านผู้รู้นอ่อันนี้เท่านั้นแหละที่จะทำให้มันแจ่มแจ้งทั้งแจ่มทั้งแจ้งทั้งมีความสุขเป็นความรู้คู่ความสุขคู่คุณธรรมเพราะฉะนั้นต้องขยันนะลูกนะต้องไปเรียนรู้กันอีกเยอะเหมือนอย่างพระเดชพระคุณหลวงปงู่ของเราท่านศึกษาท่านก็มีความสุขในะการเรียนรู้ทั้งวันทั้งคืนทีเดียว ยาจาร์ที่เราเหมือนกันจะศึกษาจะเรียนรู้กันตลอด24นอนะมันมีไปเรื่อยแหละนี่คือสิ่งที่เราควรจะทุ่มเทชีวิตจิตใจให้มากสิ่งใดที่คุ้มสิ่งนั้นจึงควรควรในการอุทิศตนสำหรับศึกษาเรียนรู้ประการนี้มอความรู้ภายในเราสว่างเราสว่างแล้วเดี๋ยวโลกก็สว่างตาม จากคำแนะนำของเราที่ดีนี่แหละที่มีพลังเพราะเรามีประสบการณ์ภายในจะทำให้โลกสว่างตามแลามาสว่างกันไปพร้อมๆกันแล้วก็จะมีสิ่งที่เรานึกไปถึงเลยว่ามันจะเกิดขึ้นในยุคข,ของเรานี่แหละเพราะนั้นต่อจากนี้ไปให้ลูกทุกคนเอาใจหยุดนิ่งๆให้ใจใสๆ อยู่ที่กลางกายนะลูกนะต่างคนต่างนั่งกันไปเงีบเยบๆนะจ๊ะ